สวัสดีค่ะกลับมาพบรายการเก็บความรู้กันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเราก็มีเก็บความรู้เรื่องอะไรมาฝากกันคะกวิน
ต้นไม้ฟอกอากาศนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ต้นที่หนึ่งกันเลยค่ะ นั่นก็คือ ต้นเดหลีนะคะ เป็นต้นไม้ที่ช่วยดูดซับและกำจัดสารเบนซินนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะยังกำจัดสารมลพิษอื่น ๆ ได้อีกด้วยนะคะ มีอายุหลายปี มีสีขาวสวย มีกลิ่นหอม ความสูงค่ะอยู่ที่ประมาณ 40-70 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ปลูกใส่กระถางสารเก๋ๆไว้ในห้องได้ด้วยค่ะ
ค่ะ มากันที่ต้นที่สองนะคะ เบญจมาศนั่นเองค่ะ เบญจมาศเป็นดอกไม้สีสันสดใส คนชอบปลูกภายในบ้านนะคะ มีส่วนช่วยในการกรองสารพิษอย่างเช่นแอมโมเนียและเบนซิน ซึ่งมีสารพิษที่พบมากในพลาสติก ผงซักฟอกและกาวค่ะ ปลูกได้ง่าย เลี้ยงก็ง่าย มีหลายสายพันธุ์ มีขนาดเล็ก สูงประมาณ 75-80 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อมานะคะมาที่ต้นที่ 3 กันเลยนั่นก็คือ ตีนตุ๊กแกฝรั่งนั่นเองค่ะ เป็นต้นไม้นะคะที่ช่วยดูดซับและกำจัดสารเบนซินอีกด้วยนะคะ พร้อมทั้งนะคะเป็นไม้เถาเลื้อย ใบเป็นแฉกคล้ายใบตำลึง มีหลากสีหลายพันธุ์ปรับตัวได้ดี ดูแลได้ง่ายนะคะ และได้รับความนิยมนะคะ ในการนำไปปลูกเพื่อแต่งบ้านในแถบยุโรปอีกด้วยค่ะ จับมาใส่กระถางวางบนชั้นนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันห้อยลงมานั่นเองค่ะ ก็จะสวยไปอีกแบบด้วยนะคะ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณแนทต้องมีไว้ที่บ้านบ้างแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วต้นต่อไปล่ะคะกวิน
ลิ้นมังกรนั่นเองค่ะ ลิ้นมังกรเป็นพืชในร่มที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ สมบูรณ์ที่สุดไม่ต้องดูแลเยอะ มีอายุยืนนานหลายปี สามารถกำจัดสารพิษที่ระเหยอยู่ในอากาศได้ค่ะ ยังช่วยผลิตออกซิเจนที่บริสุทธิ์ในเวลากลางคืนด้วยนะคะ เป็นใบรูปหอก แข็งหนา ตั้งตรง มีลวดลาย มีสีเขียวเข้มอมเทา พร้อมแถบสีเขียวอ่อนพาด หลายคนจึงนิยมมาประดับประดาและแต่งห้องกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้นไม้พวกนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจก็ลองหาซื้อไปปลูกที่บ้านกันได้นะคะ ค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ
กิ๊งๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย